สวยฉ่ำสมมง ดินสอสี นางสาวไทย 2567
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการประกวดนางสาวไทยปี 67 ค่ะ หรือ Miss Thailand ปี 2024 ซึ่งเป็นค่ำคืนการตัดสินในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ MCC Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วานค่ะ และทาง PRvariety ก็ขอแสดงความยินดีกับสาวงามอย่างดินสอสีพนิดาเขื่อนจินดา ที่สวยสมมงและคว้ามงนางสาวไทยในที่สุด โดยนางนะคะได้เป็นนางสาวไทยคนที่ 55 ของประเทศไทยค่ะ ดินสอสีพนิดานะคะ ปัจจุบันเนี่ยอายุ 28 ปีค่ะ จบการศึกษาจากคณะวิจิตรศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ นางเนี่ยเคยคว้าตำแหน่งในแวดวงนางงามมาแล้วหลายเวที แม้กระทั่งเวทีมิสแกรนด์ปี 2020 รวมไปถึงมิสแกรนด์นครพนมปี 2022 มาก่อนด้วย และด้วยความพยายามนะคะ พาให้นางมาถึงวันนี้ค่ะ โดยหลังจากที่มงลงแล้วนะคะ เจ้าตัวก็เปิดใจว่า รู้สึกว่าความพยายามทั้งหมดที่ทำมาสำลิดผลแล้ว ดีใจมากๆ และดีใจกับเพื่อนๆทุกคนที่ได้รับตำแหน่งด้วยค่ะ ยังไงแล้ว PRvariety ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับนางสาวไทยคนใหม่ของปี 2567 ดินสอสีพนิดา สวยฉ่ำสมมง ไม่มีที่ติจริงๆค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset